แล้วเนี่ยแมงป่องช้าง เอ๊ะ เฮ้ย มีอาการครับพี่น้องหลังสอง อ๋อ คันเบ็ดจมเลยครับ ปลาอะไรเนาะ ลุ้นกันครับผม หลังนี้เอาครับผม โยบโยบอู้ย โอ้ ไอช่อนแน่เลยครับ ตรงนี้ เป็นหางแล้วอู้ สวัสดีครับผม เบิร์ดคนด่านขุนทดครับ พามาหาใส่เบ็ดอีกแล้วครับพี่น้องครับ หมายก็เป็นหมายทุ่งนาแบบนี้แหละครับ หมายนาน้ำท่วมครับ ลองดูครับคลิปที่แล้วใส่ในคลองไม่ไม่ค่อยหมานนะครับ คลิปนี้ลองใส่ในทุ่งนาดูครับจะหมานไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ น้ำเต็มเลยครับน้ำขาว ฝนตกเมื่อคืนนี่ เออ เหยียบเขียดเหมือนเดิมครับ นี่ครับจะใส่ ใส่นี่ครับ ซีกนี้ด้วยสองซีก เบ็ดยี่สิบหลังครับผม เบ็ดปักยี่สิบหลัง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ตีเบ็ดอ่ะตีเบ็ดอ่ะ
ไปหลังต่อไปครับ ลมกันแรงครับพี่น้องวันนี้ เป็นนาเป็นทุ่งนาของหน้าผมเองครับผมใส่ได้อยู่ อยู่ติดกับบ่อครับผมว่าปลามันต้องออกมานี่แหละ น้ำเต็มบ่อเลยครับตอนนี้ ดูครับ น้ำครับ พอปันทะเลเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้น้ำด้วย จะเอาน้ำไปไว้ไหนหมดนี่ นี่ครับฝั่งนี้เหรอ สุดยอดเลย ทางเดินก็จะรกๆหน่อยครับ เพิ่นมาเลี้ยงแพะ ใส่ให้ดูหลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว จะรีบใส่ให้หมดครับผมทำเวลาเดี๋ยวค่ำ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกไหม โอเคครับผม เดี๋ยวคอยมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมี ตัวมากินไหม ที่นี่อำเภอด่านขุนทดครับบ้านผมบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมา หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไป ลุ้นตอนเดินกลับนะครับว่าจะมี สักตัวไหมเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันครับผม โอ้ทางเดินก็ยากหน่อยครับ อย่ามาสักพักนะครับยังไม่มีอาการ ยังอยู่ดีครับเหยื่อ เหลืออีกสองสามหลังครับ หลังนี้ก็ยัง ไม่มีครับผม ยังครับ เดี๋ยวยังไงรอรุ่นรอบค่ำนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีปลามากินเลย เดี๋ยวรอต้องรอค่ำๆครับถ้าฝนไม่ตกก็จะมายามครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม โอ้น้ำก็ สอนน้ำเถอะครับ บ้านใครไม่มีน้ำก็มาเอาตานี่เด้อครับนี่ ด่านขุนทดนี่ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับได้เวลายามเบ็ดแล้ว ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งครับ เป็นยังไงเนาะ จะคือไหม ลุ้นกันครับผม หลังแรก เงียบจ้อย เหยื่อยังอยู่ ป่าลกเสียวๆครับกลางคืน อืม อ่านี่แหละครับอันตรายเลยเนี่ยแมงป่องช้าง เอ๊ะ เฮ้ย มีอาการครับพี่น้องหลังสอง อ๋อ ขันเบ็ดจมเลยครับ ปลาอะไรเนาะ ลุ้นกันครับผม โอ้ต้องใช้สองมือครับพี่น้องเดี๋ยวต้องวางกล้องก่อน ลุ้นกันครับเป็นปลาอะไร ร้อยครับผม ชนครับ สวยงามเลยครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มยามค่ำคืนมาแล้ว นี่ครับถุงใส่ปลา แจ๋วๆ ใส่เหยื่อปักไว้ต่อครับผม ไปหลังต่อไปกันครับ สองหลังได้หนึ่งแต้มแล้ว ถือว่าหมานอยู่ครับผม หลังที่สาม หลังที่สามยังอยู่ดีครับ หลังนี้เหยื่อตาย หลังนี้ก็ยังอยู่ เดินยากนะครับ มีแต่ต้นกล้วย อ๋อ เห็นเบ็ดจมครับผม ตุยเรียบร้อย เอ้ย ตุยจ้อย สายลอยติด แต่ตอนหัวค่ำแล้วนะครับ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไรครับปลาช่อนนา แต้มสอง มาสองแต้มแล้วถือว่า สวยครับ พอได้ตามน้ำพริกแล้ว หลังนี้ไม่เอา เหยื่อตุย หลังนี้ก็ไม่เอา สองหลังสุดท้ายครับ ไม่เอา ท้าย มาบ่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ หลังนี้เอาครับผม โยบโยบอู้ย โอ้ ไอช่อนนี่เลยครับ ตรงนี้ เห็นหางแล้ววบ ยวบ ดูที่ นั่นไงครับผม ได้ได้ ฟุ๊บ ขาวโจ๊ะโละ แจ่มเลยครับ หมานหมาน ไซส์สวยอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ เต็มสามพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยว ใส่เหยื่อแล้วปักไว้ต่อครับผมเยี่ยมหมานหมาน ผม สรุปผลงาน รอบแรกครับ สามแต้ม ถือว่าหมานอยู่ครับผม ก็กะว่ายามรอบเดียวแหละครับว่าจะกลับบ้านเลยว่าหิวข้าวครับยังไม่กินข้าวครับ เดี๋ยวยังไงรอลุ้นอีกทีรอบเช้าครับผม ว่าจะมีแต้มไหมรอบเช้า ก็เดี๋ยว สำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผมเจอกันรอบเช้าครับ จะมีแต้มให้พี่น้องได้ดูไหม ไปครับผม โอ้ ขึ้นบ้านยังเสือขึ้นบ้านยังเสือ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้อง นี่เวลาหกโมง คือเก้าครับมาเก็บกู้ กับดัก หรือเบ็ดเบ็ดนั่นแหละครับ ลุ้นกันรอบเช้าครับจะมีแต้มหรือเปล่า น้ำยังไม่ลดเลยครับ ถ้าฝนหยุดตกนี่ก็น่าจะลดอยู่ครับ หลังแรก ครับหลังแรก ไว้ก่อนนะครับ ขากลับค่อย เก็บ หลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่เอาครับ เออเป็นไงเนาะ เงียบจ้อย หลังที่สาม หลังที่สี่ก็เงียบครับ อะไรเนาะ อย่ามาหลายหลังแล้วครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับยังไม่มีอาการ เออ บรรยากาศยามเช้าฝนปล่อยๆครับ จะได้สักตัวไหมดอกเช้านี่ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง หมดเป็นเหรอ ยังไม่ได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม เงียบจ้อย โอ้ หลังนี้ครับตัวเบ็ดอยู่กลางอากาศเลย โอเคครับรอบเช้าไม่ได้สักกระตัว เออเนาะ แต่ว่าเอาบรรยากาศครับรอบเช้านี่หมานแต่กลางคืนครับ ถึงสามแต้ม อืม ขึ้นมากู้รอบมั้ง โอเคครับ หากชอบคลิป การหาอยู่กินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรนี่เดี๋ยวค่อยมา ตามรับชมนะครับผม ฝากช่องด้วยครับเบิร์ดคนด่านขุนทดทั้งใน ทั้งเพจทั้ง เพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ครับ ยังไม่ได้หวานข้าวเลยครับเจ้านี้ บรรยากาศขมืดขมัวครับ ไม่มีแดด ครับไปเจอกันใหม่ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ